แจกหนักจัดใหญ่
แจกหนักจัดใหญ่
ใหญ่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 
คูโบต้ายกทัพของรางวัลแจกหนักจัดใหญ่ทุกพื้นที่ ซื้อคูโบต้าทุกรุ่นวันนี้รุ่นทันทีกว่า 800 รางวัลรวมมูลค่ากว่า 35 ล้านบาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้ จับรางวัลครั้งแรก 30 มีนาคม 2556 ฉลองความเป็นที่หนึ่งในใจ
จะผ่านไปนานแค่ไหน ไม้สังเคราะห์ตราช้างสมาร์ทวูดยังสวยเสมอ เพราะสีสำเร็จรูปจากเทคโนโลยี Color Lock ล็อกทุกโมเลกุลสีให้ติดแน่นบนเนื้อไม้ จะกี่ร้อนกี่ฝนก็สวยทนนาน ไม้ตราช้าง
สมาร์ทวูด
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ เนี่ยครับเห็นรถตุ๊กๆมาแล้วก็ดูว่าเป็นตุ๊กๆธรรมดา แต่พอดูคนขับ คิดว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของโคราชครับมาเปิดงานอะไรทำเซอร์ไพรส์หรือเปล่า แท้จริงแล้วไม่ใช่ครับคนขับรถตุ๊กๆจริงๆครับคุณลุงบรรจงกาญจนะโภคินหนุ่มใหญ่วัย 64 ปี ขับรถตุ๊กๆที่คิวในโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมามา 20 ปีแต่งสูทแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ถามว่าทำไมต้องแต่งสูทคุณลุงบอกว่าเมื่อก่อนนี้มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวปรากฏว่าไม่ดีครับมาขับตุ๊กๆแล้วตัดสินใจสวมสูทปรากฏว่าผู้คนเชื่อถือมั่นใจบอกว่าสุภาพและดูปลอดภัยดีครับ ใช้บริการประจำครับ วันหนึ่งได้ประมาณ 700-800 บาท ดูนะครับสวมชุดใหญ่แบบนี้ขับตุ๊กๆเพื่อนร่วมอาชีพนั้นดูหมองไปเลยครับ ก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดของคุณลุงบรรจงครับ นอกลู่ต่อมาเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีครับไปชมการแข่งขันกีฬาห้วยสามพาดเกมต้านยาเสพติดครับ อบต.ห้วยสามพาดอุดรธานีเป็นผู้จัด และปีนี้ครับก็บอกว่าให้เน้นการแสดงความสามารถของคนถือกระทาครับก็คือดรัมเมเยอร์ครับ พอมาถึงหน้าประธานในพิธีนั้นต้องแสดงความสามารถ ดูนะครับคู่นี้ครับ แสดงความสามารถ2ดรัมเมเยอร์ครับแต่ว่าคทาอันเดียว ชุดนี้มาชุดใหญ่ครับ เดินประกอบจังหวะดนตรีครับเนี่ยครับดรัมเมเยอร์ไม่ว่ารุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นจิ๋วครับ ประกอบจังหวะดนตรี และโรงเรียนนี้สิครับ เรียกเสียงกรี๊ดได้ทั่วสนามจริงๆครับ ดูนะครับดรัมเมเยอร์ทุกคนในชุดนี้นี่สวยหมดเลยครับแม้กระทั่งดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง ดูสิครับแม่ลีลาของเธอ สุดยอดจริงๆครับ แม้จะบอกว่าเธอหรือเขาพูดลำบากเหมือนกัน และดูครับโอ้โหโยกย้ายส่ายสะโพก สุดๆจริงๆ ข่าวเท็จหรือข่าวจริงไม่ทราบครับบอกว่าอยู่ที่บ้านเตะกระสอบทรายเป็นประจำ และส่งท้ายวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักไปที่ปราจีนบุรีครับ ไปชมวิวาแบบสุดขั้วจริงๆครับ ดูนะครับเขาบอกว่าเป็นวิวาผจญภัยครับมีทั้งเส้นทางรักโหดมันฮา ดูนะครับวิ่งหนีเหมือนกับอินเดียนาโจนส์วิ่งหนีก้อนหินนะครับแต่ว่านี่เป็นก้อนดอกไม้ วิ่งกันสวยงามครับ คู่หนึ่งคู่สองผ่านไปได้ ดูคู่สามสิครับเจ้าสาวล้มเจ้าบ่าวทำท่าจะวิ่งหนีไปคนเดียวพอนึกขึ้นได้ว่าวันนี้วันแรกก็เลยแม่เนี่ยครับ หลังจากนั้นครับ วิวาเหินฟ้า เห็นแล้วหวาดเสียวว่าอาจจะมีงานอย่างอื่นที่ไม่ใช่งานแต่งงานนะครับดูนะครับ หวาดเสียวมากครับ จุมพิษกลางอากาศก็มี กระโดดลงน้ำครับ และสุดท้ายครับวิ่งหนีโจรสลัดครับ แต่ละคู่ต้องหนีให้พ้นและไปถึงฝั่งให้ได้ครับ บางคู่ก็แม่เนี่ยครับหวาดเสียวหน่อย ไปได้ครึ่งทางแล้วก็ล้มก็ต้องช่วยกัน แต่คู่สุดท้ายครับ แค่ออกสตาร์ทก็ ยุ่งซะแล้วครับ ดูนะครับ โอ้โหกว่าจะถึงฝั่งได้ เหนื่อยทีเดียวครับ คนเฒ่าคนแก่เห็นแล้วก็คาดไม่ถึงว่าวันหนึ่งครับคนไทยจะแต่งงานแบบนี้พบกันหน่อยวันจันทร์ครับข่าวนอกลู่
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ถ้าคิดจะทำ เครื่องดื่มแซสซี่